สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่แต๋วนะครับ แม่แต๋วมันฝันดีพี่น้อง ฝันว่ามีผู้เฒ่านะครับ มาบอกเลข 3 ตัวว่าถ้าถืกให้ทำบุญสังฆทานไปให้แน่เด้อนะครับ เพิ่นก็ว่าจำได้คักนะครับ เลข 3 ตัวนะครับ ลองไปติดตามนะครับ ว่าแม่แต๋วเพิ่นได้มาตัวใดสำหรับเลขผีบอกเลขผีผู้เฒ่านะครับ ไปกันเลยครับ แม่ก็
แต๋ว
แม่แต๋วเนาะ แม่แต๋วมากับหลานน้อยตัวนี้ ว้า หลานตาฮักแท้
หลานน้อย
อันนี้ผู้นี้จักขวบแล้วแม่ ผู้น้อยเนี่ย
ขวบ 3 เดือน
ขวบ 3 เดือน ผู้ยิ้มหวานๆ นี่เด้
นี่ 4 ปีละ
4 ปี ผู้น้อยๆ บอกเลขเป็นไปเนี่ย
โอ้ย มันบอกตั้งแต่มันเกิดใหม่ๆ พุ้น บ่มีผู้ซื้อ
เอาบอกเป็นนี่เดียวนี่เกิดใหม่น่ะ
มันบ่ได้บอก มันเฮ็ดจังซี่
มือเดียว
เฮ็ดมือเดียวเลยว่า อันอีหล่าว่าซั่น ผู้แม่เพิ่นว่า คือบ่บอกเลขอีแม่แน่ตัวหนึ่งตัวใด คือบอกตัวเดียว เพิ่นว่าซั่น ผู้แม่เพิ่นน่ะ อีอุ้มน่ะ บัดนี้อัน อีห่ามึงก็เลยว่าจั่งซี้ เด็กน้อย มันก็เป็นอันสองตัว มันเฮ็ดจั่งซี้ก็เป็นหนึ่งตัว เลยว่าจั่งซี้ ว่าสิซื้ออยู่บัดนี้ ไปอันบ่แม่นสอง 14 บัดแม่นวันเกิดอีใหญ่พอดี อีนี่มันเกิดวันที่ 14 พฤศจิกา
ออกอีหลีแต่ยายบ่เนี่ย
ออกแล้วเนาะ
แม่
วัดอันสองมา มันได้มา
อันบัดนี้อันผู้แม่เพิ่นนั่นบ่ได้ซื้อ เลยถามว่ามื้อเลขออก อุ้ม มึงสิได้ซื้อเลขบ่ แม่อุ้มลืมพะนะ ออกอีหลีแม่ อีหลานเป็นผู้ถือ
เด้
อีหลานนั่นรถเกี่ยวข้าว
แสดงว่าอันหลานน้อยให้โชคเรื่อยเนาะยายเนาะ
ให้สองเที่ยแล้ว
เด้
งวดหนึ่งมันไปกรุงเทพฯ แม่มันเอาไปกรุงเทพฯ ยายได้นำลงไปเอา ไปหยิบลอตเตอรี่ให้สามใบ น้าก็บ่เอา
เออ
อีอุ้มก็บ่ซื้อว่ามันหยิบหลายโพดพะนะ โอ้ย มึงพี่ปอบไปซั่น ออก มันออกสามตัว อันข้างล่างนี่มันหยังนี่ล่ะ นี่มันสองตัวข้างล่างนี่ล่ะ มันออกมา เอาสู่คือซัวแท้ซั่นดอก ก็มันก็หยิบให้หลายใบพะนะ เอาให้มันหยิบ
บัดนี้คือว่ายายฝันแล้ว
อันนี้ฝัน
ฝันว่าได้ยาย
บ่ทันได้เว้า บ่ทันได้เว้าจักเที่ย หัวก็เว้านี่ล่ะ
ที่เอาเว้าสู่หมอรวยฟังหนะครับ วันนี้
เอาก็ฝันว่าผู้เฒ่ามาหากันยังว่าเนาะ
ผู้เฒ่ามาหาบ่ยาย
แม่น ฝันว่าผู้เฒ่ามาหาผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้เฒ่าผู้หญิง
เพิ่นมาเพิ่นว่าไดแม่ เพิ่นเว้าหยังบ่
บ่เด้ บ่เว้าอีหยังเด้ เด้ อย่ามาฮอดมีตั้งแต่ว่าอั่น ซื้อได้อีหล่าเลข ว่าจั่งซี้แหม
เออ
ก็เลยว่า ตัวใดล่ะยาย คันถืกนี่สิทำบุญให้ ว่าจั่งซี้ อัน 346 ว่าซั่นว่า ส่ำนี้ล่ะ
แล้ว
เออ แล้วก็ส่ำนี้แล้วก็ไป
โอ้ ข้อยก็ซื้อนำอยู่ แล้ว
ถืกบ่ถืกก็ซ่าง
เออ เคยซื้อเนาะยายเนาะ
ถืกบ่ถืกก็ซ่าง แต่ว่าข้อยก็สิซื้ออยู่จัก 5 จัก 10 ไว้อยู่
คือจั่งเลขพระอ้ายเจ้าเนาะ
บ้านบ่มี
นั่นน่ะ เลขพระอ้าย โอ้ย ก็มาบอก
น้อง วิทยุ น้อง
ก็ถืก
เออ น้องชายเขาบวชแล้ว มื้อลาวสิตายเนาะ 2-3 มื้อลาวสิตาย ไฟฉายลาวนั่น ฮุง บัดนี้มีแต่เอื้อย มีแต่แม่กับลูกอยู่หั่น ผู้น้องชายมาบ้าน ไฟฉายเลยหุง ถึงมันก็ฝนตกเนาะ คักๆ ปีก่อนนี่ เลยว่า เอ้า ปิ๊ก บ่แม่นนั่น เพิ่นมาบอกเลขเฮาติว่าซั่น อันผู้แม่เลยย้านเลยโทรไปหาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านมาหาเป็นหมู่ หมู่ข่อยเนี่ย หมู่ข่อยย้าน ถืกหมดทีบเลยมื้อนั้น บ่ถืกแต่เอื้อยกับน้องกับลูกชายเพิ่น
ออกอิหยังล่ะยายตอน
15 กับ 60 ปีนั้น บัดนี้กลับมาบ้านมาฝัน วิทยุลาวดัง เอามานำ เอาบูชาวิทยุลาวมา อันวิทยุลาวได้ดัง ดังแล้วมันเลยปิด ก็เลยเปิดไฟ ก็เลยเบิ่งเลขมัน อันเข็มมันอยู่เลข 60 ก็เลยให้ลูกสาวซื้อ มันบ่ออกดอกแม่ มันออกแล้ววังหัน เอาอีนี่แหม ที่แรกว่าสิไปซื้อนำยายใจ สิซื้อ 100 พุ้น นี่ก็ซื้อ 100 หั่นล่ะ
ออกอีหลีติแม่บัดนี้
ออกแล้วเนาะ
แม่ แต่แม่คนฝันแม่นตัว คนมีเส้นตัวนี่
บ่ได้ฝันเด้
คนมีเส้นเนาะ
อันบ่ได้ฝัน
คนมีเส้น
อันน้องชายผู้เป็นพระนั่น ลาวเสียชีวิต
เอา สรุปว่างวดนี้นี่
นั่นแหละ
บ่แม่นสรุป เอา คือว่างวดนี้แม่ฝันว่ามี
ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกผู้หญิง
เด้
เออ ฝันว่าผู้เฒ่าผู้หญิงมาบอก
ครับ
บอกซ้ำนี่ล่ะเพิ่นก็ไป
เออ บอกตัวใดก่อนแม่
อัน 346
ให้ถืกนำเด้อยายเด้อนะครับ
บ่ได้เว้า บ่ทันได้
ให้ถืกสามตัวตรง ถืกสองตัวนี้ได้แบ่งทำบุญนำเด้อ
สองตัวก็อยากได้คือกัน สองตัวก็ดี
อย่าเล่นละ อย่าเล่นดูละ
อย่าเล่น
เออ
นม
นะครับ เป็น 346 เด้อนะครับ คุณยาย
346 ก็ยังว่า
ความฝันของคุณยายนะครับ
บ่ทันได้บอกผู้ใดจักเทื่อเด้อนี่
เดี๋ยว สาธุ ให้เอฟซีโชคหมานนำเด้อยายเด้อ 346 ให้ถืกสามตัวตรง
แม่นอยู่
ถืก 46 ก็ได้เด้อนะครับ
แต่ก็เคยถืกอยู่ได้ 46 ก็เคยถืกเทื่อหนึ่ง
ให้โชคให้หมานนำ
ข้อยมีเงินอยู่ 20 บาท ข้อยเลยซื้อ
ครับ
ซื้อ 20 บาทนั่น
ให้เอฟซีโชคหมานนำก็จะได้คุณยายใส่ได้แบ่งทำบุญให้คุณยายเนาะ
อันแบ่งซื้อนมให้
หลวงพ่อบ่ทันได้ถามชื่อลาวอยู่ พ่อบ่ทันได้ถามชื่อลาว
บ่ได้ถามชื่อแต่ยาย เอาเดี๋ยวถืกแล้วก็มาบอกใหม่ดอก
บ่ได้ถามชื่อลาวว่าลาวชื่อว่าจังใด แต่ว่าลาวเฒ่าคักกว่าเด้ ยายนี่เฒ่าคักแล้ว
เอาก็เป็นว่าเพิ่นบอก 346 แล้วแม่เนาะ
ก็บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ
อีแม่มักตัวใด 346 นี่
ก็ยังว่ามัก 646
มัก 46 เนาะ ตัวเน้นเนาะ
มัก 64 46 เพราะว่าบ่เคยถืกเลขสามตัว
โอ้ เลยมักสองตัวกว่าเลยเนาะยาย
แม่น มักสองตัวนี่คัก
ย่างไปเอาขนม
แต่เก่าคันผู้เฒ่านี่มันสิเป็นเก้าเป็นศูนย์หยังไปซั่น
ครับ
แต่ว่าเก้ากับหกนี่มันตัวเดียวกันเนาะ
อย่าลืมซื้อ 49 นำน้องซั่นเนาะ ซื้อ 49 ก็
คุณมีเงินก็ซื้อไว้โลด
ซื้อ 49 46 แม่น ตัวเน้นก็คือ 46 เด้อนะครับ
แม่น เน้น
ในงวดนี้ความฝันของคุณแม่แต๋วเนาะ
ถืกบ่ถืกก็ซ่างหัวมันแล้ว
เออ
เพิ่นบอกเฮาก็เพิ่นบอกเฮาบ่
เพิ่นมา เพิ่นบอกมาในเฮาก็บอกซั่นล่ะแม่
เพิ่นบอกมาเลยก็บอกซั่นล่ะ เพิ่นได้บอกเทื่อว่าฮอดมื้อพุ่นล่ะจังสิบอก
เออ ทางนี้มันเป็นช่องยูทูบ มันคนเบิ่งหลายบัดนี้ ให้เขาเจ้าถืกนำ เขาเจ้าได้นำ เขาเจ้าก็อยากให้โชคเฮา เขาเจ้าก็แบ่งมาเฮาใช้นำจังซี่แหม พอได้ซื้อขนมหลานเนาะ พอซื้อได้ซื้อนมเล็กน้อยเนาะ
ถูกแม่ ถืกอีหลีนี่แม่
สามตัวบัดนี้ว่า
สิได้ทำบุญให้
ถืกสามตัวนี่ โอ้ย ห่างสิคักแม่เอ้ย อ้าวเด้อพี่น้อง ผู้ใดมัก 46 64 อยู่แล้ว เอา 3 ใส่เด้อนะครับ ของแม่งวดนี้นะ
เออ มาอีหลี
สามตัว 346 ให้ซื้อ 46 กับกันไว้นำ 49 เนาะแม่เนาะ
แม่น เลข 6 กับเลข 9 นี่มันตัวเดียวกัน เพราะว่าผู้เฒ่ามันเป็น 9 อยู่แล้ว
เดี๋ยวมื้อละสิกัน
จักว่าเพิ่นตายหรือบ่ทันตายอะนะ คันแม่นตายนี่ คันแม่นตายนี่มันสิ 90 แม่นบ่ เคยถืกเด้ ฝันเห็นคนตาย ผู้เฒ่า 90 ก็เคยถืกอยู่ แต่ว่าแต่โดนแล้ว
เอานะครับ หมอรวยก็กันให้นำ 49 นำเด้อนะครับ เรื่องวันนี้
บ่ได้อยู่บ้านออโต้บ่
คันมีเงินหลายก็สิซื้อ 49 นำอยู่
เออ ซื้อนำเด้อยายเด้อ
มัก 46 มักอยู่ เพราะว่า 6 กับ 9 นี่มันตัวเดียวกัน
เนาะ
แม่น
ที่แม่ก็เป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วเนาะ
ให้มะนาวย่างไปเอาให้
คนที่
มีหยังแล้ว
มีโชคอยู่แล้ว
ฝันเห็นเพิ่นนะ
เคยถืกเลขล้านก็บอก
ตั้งแต่โดน
ครอบครัวที่มีโชคอยู่แล้วเนาะ
เนี่ยเพิ่นน่าสิ
มาดวงกันนี่เห็นบ่
ขนคิงลุก
ขนคิงลุกเห็นบ่แม่แม่พอไปมาขนคิงลุก แสดงว่าปู่ย่าผู้ให้มาเนี่ยเพิ่นฮู้นำเลยเนี่ย
แม่นเพิ่นรับรู้แล้ว
เพิ่นรับฮู้รับเห็นนำแล้ว
อยู่บ่อยู่เพิ่นอาจ
ผู้ใดมีทุนก็ซื้อหลายๆ โลด
ให้มาโปรดมาผายบ่อยู่ๆ ป้าแต๋วก็มา
เออ อยู่ซื่อเพิ่นก็มาแม่ เฮาสัมภาษณ์กับอีเขียวดีๆ แม่แต๋วมาแต่ไสบ่รู้ ก็เลยเป็นดวงของหมอรวย เป็นดวงของเอฟซี อาจสิโชคหมานนำไปเด้อนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปแม่แต๋วก็ซื้อนำเด้อนะครับ 346 นะครับ
ก็มีถืกก็ถืก
ถืกก็สิได้นมหลานเนาะ
ตัว
เลยนมหลานเด้อนะครับ
แต่ว่าบ่ได้ถามชื่อลาวเด้ ลาวไปก่อนเลยบ่ได้ถามชื่อ
บ่ได้ถามชื่อแม่เนาะ
จักว่าชื่อว่าชื่อว่าจังใด
346 ก็ตัด 46 34 36 ให้เด้อนะครับ
ถึงหน้าเพิ่นเอา
แต่ว่าตัวเน้นคือ 46
คิดพ้ออยู่ เดี๋ยวนี้
กัน 49 เด้อนะครับ กัน 49
คิดพ้ออยู่หน้าเพิ่น แต่ว่าลืมถามชื่อเพิ่น คราวเดียวนึงแหม เพิ่นมาคราวเดียวนึงเพิ่นก็ไปแหม ก็เลยบ่ได้ถามชื่อเพิ่น
ซื้อเอาเด้ออีหล่า เลขว่าติ ตัวใดล่ะแม่ว่าติ
ก็ตามนี้นะครับเนาะ
แต่กี้มันน้อยๆ ออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆ เนาะ จังซี่มันสิเฮ็ดจังซี่อยู่ดูดูนี่
น้อยๆ เนี่ย
นี่น้อยๆ นี่ออกโรงพยาบาลใหม่ๆ บ่ทันได้พอเดือนอยู่
ครับ
อันผู้แม่เพิ่นว่า อีหล่าบอกเลขอีแม่ติ คือบอกตัวเดียว คือบอกสองตัว อ้าว ผู้หญิงอันเด็กน้อยผู้หญิงก็เป็น 4 แต่อีนี่
ก็เลยว่า 14 ได้เด้อ ออกอีหลีโอ้ย
ออกแล้วเนาะ ออกข้างล่างพุ่นแล้ว เกี่ยวข้าววันที่ 1 หรือวันที่ 16 บุมันออก
ถือว่างวดนี้ก็คุณแม่ได้คักได้แน่เนาะ
ไปอัน
ได้สามตัวหางเดียวไหม
จังไปตามเพิ่นงวด
เดี๋ยวสิไปนำเฮียนอยู่
ว่า
น้องว่าอยู่ติน้าว
คันออกมานี่ โอ้ย
มันออกได้แม่เด้อ เอฟซีมันถือนำ เดี๋ยวสิเอาเงินไปส่ง
มันก็คือคน
เอฟซีเพิ่นใจดี เพิ่นถือดอกทางช่องก็ได้ มีแต่ผู้ใจดีเพิ่นถืกสามตัวนำ ถืกสองตัวนำ ก็แบ่งปันกันเนาะ เอฟซีเนาะ ผู้ใดมีโชค ขอบคุณคุณย่าหลายเด้อนะ ที่แบ่งปันในทางดีหมอรวย
ขนคิงลุกยำๆ
กวนนี่แม่นบ่
บอกหอยแล้วนะ ขนคิงลุก
ยังนึกเห็นหน้า
บ่ทันได้เว้า บ่ทันเว้า บ่ได้ฟัง
จนจำหน้าได้ใช่ไหม
จำหน้าเพิ่นได้อยู่เด้ แต่เดี๋ยวนี้ยังจำหน้าเพิ่นได้ แต่ว่า เดี๋ยวแต่ว่าบ่ได้ถามชื่อ
ครับ ครับ อ๋อ ถือนำได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นเด้อนะครับ
บ่คิดพ้อ บ่คิดพ้อ บ่ได้ถามชื่อ
ได้ว่า ได้ว่าปานนั้นเนาะ
ว่าสิเฮ็ดบุญให้เลยว่าแต่แม่ว่าถึง
เว้ย ไปสังฆทานให้โลดแล้วเนาะ
เออ นั่นแหละครับ แม่ในฝันนี่แม่ว่าเพิ่นว่าสิเฮ็ดบุญให้บ่ให้ถึง
ว่า ได้ ว่าสิเฮ็ดบุญให้คันถืกนั่นน่ะ แต่ว่าหังลืมถามชื่อลาว ลาวไปก่อน
ครับ ครับ
บ่ได้เว้ากันหลายความ ลาวไปก่อน
โอ้ย ถือว่าเป็นดวงเฮา ดวงเอฟซีเนาะ เขียวเนาะ เอานะครับ ตามนี้เด้อ
แต่อันผัวกับท่านเลยว่าฟังเล่น
เด้
ท่านเลยเล่น ท่านเลยบ่ได้
คือความฝันของแม่แต๋วนะครับ เพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่ามาหา
บอกก็ถืกแม่แต่
มาบอกเลขเนาะ ให้เนาะแม่ บอก 346 เลยเนาะ ตัวเดียว
346 สามตัวเลย
สามตัว
แต่ว่ามัก 46 นี่มักอีหลี
แม่มัก 46
ตั้งใจไว้ว่าสิซื้อ 46 64 ล่ะ มักแฮง
ครับ แล้วก็ตัวแม่แล้วว่าตัวกันคือ 49 นะครับ แต่ว่ามันเหลือก็ตัดให้สามคู่ คือ 34 36 นำเด้อนะครับ
เพราะว่ามันเป็นนั่น เลข 6 กับเลข 9
ครับ
มัน
ให้โชคให้หมานนะครับเด้อ เฮงๆ ปังๆ นะคุณแม่มื้อนี้ เป็นดวงของหมอรวย เป็นดวงของเอฟซี จังมาพ้อเพิ่นจำคำสิเนาะ <laughs> เอาเฮงๆ ปังๆ ครับ รวมเรื่องกัน
ว่าสิมา
ครับ